กูว่าแล้วมึงมองหน้ากูออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักมันมีน้ำจะไหลออกตาต้องเชื่อมังเมาสุราจนหน้าฉันกับยาแพ้พอเราแรกมันแย่น่ารักมากกว่ายาแค่พอแก้วแรกมันบอกแดกเพื่อทำใจแก้วสองก็เอาน้ำตาผสมกับเหล้าที่อำไพแก้วสามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวน่ารำใจทำตัวน่ารักว่าใจลำบากเก็บตกไว้ทำไมล่ะพระตะรังมามึงแดกไปจะคิดว่าเจ็บมันจะจบอย่างที่ทุกที่ในตอนสุดท้ายก็เห็นกับกูคอยเก็บตกตอนนั้นเขาเก็บหมดมึงยังไปแดกอะไรหน้าเด็กมึงเหมือนไทยเด็กเดี๋ยวกูแจกอะไรอีก
คอคงแห้ง
มึงเอาอีกแล้ว
ที่คนมันแห้งขาแต่นอนร้องไห้
ก็ร้องไห้
แต่น้ำที่คนมันนั้นเธอทิ้งไป
อย่าอย่า
เสียใจ
เสียใจไหม
เสียใจที่น้ำตาแต่มันไม่ได้ร้องไห้คอมันแห้ง
ต้องคือน้ำตาแล้วใจมึงคอมัน มึงเอาอีกแล้ว
อย่าลืมใจเธอลืมมาเธอเศร้าใจ
เศร้าใจ
หากยังจะตามมาแล้วกลางกำแพง
พอแล้ว
เอาใหม่
เอาพอแล้ว
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งที่คนมันคอแห้งหวังว่าเพื่อนจะดูแลคอ
อย่า จะล็อกคอ
ที่ทางฉลองความโศกความเศร้า
ความเศร้า
ที่ทางบรรเทาความเหงาในใจ
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
เข้าใจนะว่ามันไม่ดี
ไม่ดีหรอก
แต่เพลงใจคนดัง
ยังดีกว่าโอ้ย
ดีโอ้โห โอ้โห สอนจังหวะเล้าๆค่ะ ซากคอมันแห้ง
เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอวมาค่ะพี่มาร์คพี่โจประกบให้น้องหน่อย
อย่าไปเฮ้ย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 โอ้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 ย เริ่มบิดเริ่มบิดโอ้ยโอ้ สวย โอ้โหโอ้โอ้ ยังไม่หมด
เก่าคอมันแห้งที่คนมันแห้งก็แต่นอนร้องไห้
ร้องไห้
แต่น้ำที่คนไม่อาจทำตัวทิ้งไป
เออ
เสียใจ
เสียใจไหม
เสียใจที่น้ำตาแต่มันไม่ได้ร้องไห้คอมันแห้ง
ต้องคือน้ำตามันไม่ได้คอมัน มึงเอาอีกแล้ว
อย่าลืมใส่ใจลืมมาเธอเศร้าใจ
เศร้าใจ
หากยังจะตามแล้วกลางกำแพงเอาไป
ยาวไป เอายาวไป
เอาไปเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งเพราะคนมันคอแห้ง
เอาโค้งสุดท้ายใส่ไปเต็มๆเลยเฮ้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 ย โอ้โห
เสียงดังกว่าไหมคะ
ไม่ธรรมดา
โอ้โห เห็นไหมน้องขึ้นมาเต้นเพลงเดียว
ทำไมฮะ
ยังหอบขนาดนี้ ใจยืนมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
โบ เป็นยังไง
เหงื่อนี่หยดกี่ติ้งติ้งติ้ง นะคะอ่ะอันนี้ตังค์นะลูกนะลูกชายชื่ออะไรลูก
ไปครับ
น้องน้องไบร์ทเหนื่อยเหรอ
โอ้โห
ร้อนใช่ไหมเฮ้ย
ให้เวลาน้องเขาหอบบ้าง
เห็นไหม พูดตอนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
อยากทำอยากทำเหมือนน้องได้บ้าง
ทำไม
โอเคนะเอาลูกอ่ะเอาพัดลมให้น้องด้วยนะคะอันนี้น้องไบร์ทนะลูกนะหนึ่งพันบาทนะคะเฮ้ยทำไมตังค์พี่จ้ามีแต่แบงค์ร้อยทั้งนั้นเลยนะฮะโอเคนะฮะอ่ะขอพัดลมด้วย
เมื่อคืนเป็นเจ้ามือใช่ไหม
ขอพัดลมด้วยนะคะพัดลมใบหนึ่งนะคะอันนี้นะหนูชื่ออะไรลูก
เห็นไหมนะ
เชครับ
ชื่อน้องเชน้องเชมากับใครคะ
มากับปลาครับ
มากับคุณตาคุณตาอยู่ไซคุณตาอยู่ไซ
คุณตาอยู่ไหนออกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ สวัสดีนะคะอ่ะอันนี้หนึ่งพันบาทนะลูกนะขอเสียงตบมือให้กับน้องแล้วกันนะคะพัดลมหมดแล้วนะคะ
แล้ว
เหลือแต่พัดลมพี่จ๊ะแล้วเหรอคะ
โอ้ย
โอ๊ย
มันหนักไป
อ่ะอ่ะอันนี้ให้น้องด้วยอันนี้หนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งนะคะอยากได้อะไรอีกไหมคะอยากได้อะไรอีกไหมคะอยากได้อะไรอีกลูกเหนื่อยนะร้อนนะร้อนจริงบอกแล้วเห็นไหมเออ
เออ หัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
ร้อนจริงนะคะพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะแค่นี้พอแล้วนะคะขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยนะคะวันนี้ชาวอีสานเยอะด้วย
โอ้